สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ sales gallery โครงการ IDEO จุฬาสามย่านนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการใหม่และเป็นโครงการที่ฮอตอีกหนึ่งโครงการของ Ananda ค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะพาทุกคนไปชมห้องตัวอย่างกันนะคะ เบื้องต้นเฟิร์นขออธิบายตัวโครงการก่อนนะคะ IDEO จุฬาสามย่านตั้งอยู่บนถนนสี่พระยาค่ะ ซึ่งสะดวกกับทุกการเดินทางเลย ไม่ว่าจะเป็น MRT สถานีสามย่าน ซึ่งห่างออกไปเพียง 400 เมตรเท่านั้น หรือจะเป็นการขับรถยนต์ส่วนตัว สามารถใช้ได้ทั้ง 2 เส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนพระราม 4 หรือถนนพญาไทนะคะ และยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนเพียง 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะจะแบ่งเป็น 2 อาคารค่ะ อาคาร A สูง 34 ชั้น และอาคาร B สูง 35 ชั้นนะคะจำนวนยูนิตพักอาศัยมีไม่เยอะเลยค่ะ มีเพียง 773 ยูนิตเท่านั้นนะคะจำนวนที่จอดรถเราคิดเป็นประมาณ 49% ค่ะ สำหรับส่วนกลางของโครงการนี้ค่ะ เรียกว่าคูณ 3 กันไปเลยนะคะ เราจัดหนักจัดเต็มมาให้ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันค่ะ และยังมี Co-living Space กับ Fitness Center นะคะ ที่เราเปิดบริการ 24 ชั่วโมงค่ะ ฟังแล้วดูน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาทุกคนไปชมห้องตัวอย่างกันแล้วค่ะ ห้องแรกที่เฟิร์นจะพาไปชมนะคะ เป็น 1 ห้องนอน 34.5 ตารางเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่โครงการให้มานะคะ เข้ามาภายในห้องนะคะ เราจะเจอกับโซนครัวก่อนค่ะ และถัดเข้าไปจะเป็นบริเวณ living room นะคะ ซึ่งออกแบบมาได้ลงตัวมากค่ะ ค่อนข้างกว้างนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ เคาน์เตอร์ครัวที่โครงการให้มานะคะ ก็จะ built in ให้แบบนี้เลยค่ะ มีเตาไฟฟ้าที่ดูดควันนะคะ มีซิงค์ล้างจานมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เพดานสูงถึง 2.7 เมตรค่ะ ห้องเราจะดูโปร่งมากๆเลยนะคะ ถัดเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนก็มีสเปซที่ค่อนข้างกว้างนะคะ บริเวณรอบเตียงเราสามารถเดินได้ค่ะ และข้างๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ โดยที่เรา built in ตู้เสื้อผ้าได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ ทำให้เป็น walk in closet ได้เลยค่ะ บริเวณของห้องน้ำนะคะ โครงการ built in ให้แบบนี้เลยค่ะ มีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้า มีตัว shower แล้วก็ rain shower นะคะ รวมถึงบานกระจกที่กั้นโซนเปียกกับโซนแห้งให้แล้วค่ะ ระเบียงที่โครงการให้มานะคะ จะเป็นระเบียงค่อนข้างกว้างค่ะ วางเครื่องซักผ้าได้ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ อีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะที่เฟิร์นอยากจะ present ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือเจ้าตัวตู้เก็บของตัวนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าเราจะมีในส่วนของที่ดึงนะคะ ลงมาเพื่อเก็บของได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเราๆเลยนะคะ และตู้รองเท้าที่โครงการก็ built-in มาให้แบบนี้เลยนะคะ เก็บรองเท้าได้หลายคู่เลยค่ะ ถัดมาเป็นแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 70 ตารางเมตรค่ะ นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ของ 2 ห้องนอนนะคะ เข้ามาภายในห้องค่ะ เราก็จะพบกับโซนครัวก่อนนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ ถัดเข้าไปเป็นบริเวณของห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งสเปซบริเวณของห้องนั่งเล่นเนี่ยค่อนข้างกว้าง ทีเดียวเลยจะเห็นว่าระยะการวางโซฟากับทีวีมีสเปซค่อนข้างห่างนะคะ ทำให้เราสามารถวางทีวีเครื่องใหญ่ได้เลยค่ะ ห้องนอนห้องแรกที่เฟิร์นพาไปชมนะคะ ที่เห็นอยู่ไม่ใช่ Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนห้องที่ 2 ค่ะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะ Queen Size หรือว่า King Size ค่ะ ถัดเข้าไปเป็นบริเวณของตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งเราสามารถ built in ได้ 2 ฝั่งเหมือนกับ 1 ห้องนอนเลยค่ะ ทำเป็น walk in closet ได้เลยนะคะ สำหรับห้องน้ำค่ะ โครงการก็ built in มาให้แบบนี้เลยนะคะ ตามห้องตัวอย่างเลยค่ะ และก็ยังเป็น Double Access ด้วยนะคะ เข้าได้ทั้งทางห้องนอนห้องที่ 2 และห้องนั่งเล่นค่ะ เผื่อเวลาเรามีแขกมานะคะ จะได้เข้าจากทางห้องนั่งเล่นได้เลยค่ะ มาถึงห้องนอนห้อง Master Bedroom แล้วนะคะ space ห้องนอนค่อนข้างกว้างค่ะ จริงๆทั้ง2ห้องเนี่ยเฟิร์นมองว่า space ค่อนข้างกว้างพอๆกันเลยนะคะ มีบริเวณที่เราสามารถเดินรอบเตียงได้ด้วยค่ะ แล้วก็ built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตู้เสื้อผ้าที่เป็นแบบตู้ใหญ่ๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็คือเป็น walk-in closet เหมือนกับ1ห้องนอนเลยนะคะ ซึ่งห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ ระเบียงของ2ห้องนอนเราก็จะได้ระเบียงที่ใหญ่แล้วก็กว้างแบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ชมห้องตัวอย่างไปแล้ว จริงๆจะบอกว่าโครงการของเราไม่ได้มีแค่ one bedroom หรือ two bedroom นะคะ โครงการของเราเริ่มต้นที่ห้องสตูดิโอค่ะ อยู่ที่ 28.5 ตารางเมตรนะคะ และยังมี one bedroom plus อยู่ที่ 45.5 ตารางเมตรอีกด้วยค่ะ หากสนใจโครงการค่ะ สามารถนัดเข้าชมห้องตัวอย่างกับเฟิร์นได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเฟิร์นจะพาทุกคนไปทัวร์ไปดูคอนโดที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ